สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนไผ่นัสวงศาครับผม คลิปนี้ก็มาคุยกันต่อเรื่องการขยายกิ่งพันธุ์ไผ่ตงอินโดจีนครับ เราไปดูกันนะครับผมว่าขั้นตอนหลังจากที่ เราได้ตัดกิ่งแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว เราจะไปยังไงกันต่อนะครับผม ไปดูกันครับ เมื่อเราได้กิ่งที่ตัดแต่งมาเรียบร้อยนะครับผม เราก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ นำมาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับผม แช่ไว้ลักษณะนี้นะครับผมประมาณหนึ่งคืน หนึ่งวันก็ได้นะครับผมจากนั้นเราก็ปิดคลุมไว้นะครับผม คลุมป้องกันฝนตกกลางคืนนะครับ ในการแช่น้ำยาเร่งรากนะครับผมถ้าถ้าเกิดว่าแช่ แช่น้อยเกินไปนะครับผมก็คือ ไผ่ก็จะดูดซึมน้ำยาเร่งรากน้อยนะครับ ซึ่งการ ที่จะเร่งให้เขาออกรากก็ต่ำลงด้วยนะครับผมเกิดความเสี่ยงต่อการที่เขาจะ แห้งตายก่อนนะครับผม เมื่อ เราแช่ผ่านหนึ่งคืนไปแล้วนะครับผมเราก็ ใส่ถุงดำนะครับผม ของผมก็คือมีใส่ถุงสามขนาดนะครับ ก็จะมีสามคูณเจ็ด สามคูณแปดแล้วก็สี่คูณ สี่คูณเก้านะครับผม อันนี้คือถุงที่เราใส่ไซส์สี่คูณเก้านะครับผม แล้วก็มีสามคูณเจ็ดกับสามคูณแปดด้วยนะครับผม อันนี้กรงตำแหน่งที่เราจะ นำกิ่งไผ่ใส่ถุงกันนะครับผมก็คือใช้แกบดำ ซึ่งเป็นแกบดำเก่านะครับผมค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไม่มีความร้อนแล้วนะครับผม เมื่อใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ เราก็จับนำไปเรียงอยู่ใต้สแลมนะครับผมแยกขนาดกิ่งเล็ก แถวหนึ่งกิ่งใหญ่ หนึ่งแถวนะครับผมก็คือแยกไว้สองกลุ่มก่อนนะครับผม เมื่อเรานำมาเรียงเรียบร้อยนะครับผมเราก็ น้ำยาเร่งรากผสมน้ำอีกทีนึงนะครับผมรดตามให้ชุ่มเลยนะครับผม หลังจากนั้นเพียงห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับเขาก็จะเริ่มแตกยอดนะครับผมอลองไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ก็ยอดเพิ่งขึ้นนะครับผมดูตัวนี้ครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับกล้องไม่ค่อยจะดีนะครับผมซูมไม่ได้ สังเกตดูนะครับผมเขียวๆนะครับผม นี่นะครับ อ่านี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อ เราลดน้ำยาเร่งรากผสมน้ำนะครับผมก็คือ อ่าตามด้วยน้ำธรรมดานะครับผม ให้เขามีความ ชุ่มชื่นหรือได้กิน อย่างเต็มที่นะครับผม ในช่วงประมาณสิบวันแรกนะครับก็คือเราต้องหมั่นลดนะครับผม น้ำยาเร่งรากผสมน้ำนะครับก็คือช่วยนะครับผม หลังจากสิบวันไปแล้วนะครับผมก็คือ เราก็เพิ่ม รดปุ๋ยยูเรียนะครับผมหนึ่ง หนึ่งช้อนกินข้าวหรือหนึ่ง หนึ่งยุบหนึ่งหนึ่งกรอบนะครับผมนิดเดียวนะครับผม หนึ่งปลายหยิบมือนะครับกับน้ำหนึ่งฝักบัวนะครับลดให้บำรุง ยอดให้โตเร็วขึ้นนะครับผม รากเขาก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับผมอันนี้ดูกิ่งเล็กนะครับผม กิ่งเล็กรุ่นนี้ก็ชำพร้อมกันนะครับเมื่อ ห้าหก วันที่แล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกยอดเขียวๆออกมานะครับผม นี่นะครับผม ด้านบนมีเพียงสแลมนะครับผมกรองแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ให้เจอแดดเต็มที่เลยนะครับผม การชำลักษณะนี้นะครับผมก็คือ ถ้าไผ่รอดออกรากนะครับผม ก็คือถือว่าเขาแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าอยู่ภายใต้แสงแดดนะครับทั้งฝนทั้งแดดนะครับเขาเจอ ครบถ้วนนะครับผมส่วนถ้าเกิดกิ่งไหนที่เสียไป เราก็ต้องยอมปล่อยให้เสียไปนะครับผมซึ่งจะต้องมีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งบางครั้ง กิ่งแก่นะครับผมก็ค่อนข้างแตกยอดออกมาช้านะครับ แต่ถ้าเกิดกิ่งไม่แก่กิ่ง ค่อนข้างเป็นหนุ่มก็จะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อ อยู่ใต้สแลมสักยี่สิบวันนะครับก็คือเขาจะแตกยอดออกมา สองนิ้วประมาณนี้นะครับผมเราก็เคลื่อนย้ายนะครับให้ไปอยู่กลางแดดเต็มๆเลยนะครับผมเป็นการ คิว ซี รอบที่สองนะครับ รอบแรกก็คือให้เขาอยู่ใต้สแลมตอนที่เราชำครั้งแรกนะครับกิ่งไหนที่เสียก็เสียไปกิ่งไหนที่รอดก็คือถือว่า คิว ซี รอบที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาอยู่ กลางแดดต่อนะครับผม ให้เจอแดดข้างบนไม่มีอะไรบังนะครับผมเขาจะเจอแดดตอนเที่ยงเต็มๆนะครับ อ่าลักษณะนี้ครับ เมื่อเขาแตกยอดมาประมาณสองนิ้วเราก็จะยกออกมาให้เจอแดดเต็มๆเลยนะครับผม ตามด้วยก็คือลดปุ๋ยยูเรียอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ไผ่บางรุ่นก็จะลำเหลืองมากนะครับเพราะว่าเขาเจอแดดจัดมากนะครับผม ดูครับรุ่นนี้ลำเหลืองมากเพราะลำแก่ด้วยนะครับ เมื่อผ่าน <coughs> เมื่อผ่านไปสักเดือนครึ่งนะครับผม เขาจะแตกยอดยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมลักษณะนี้นะครับ ตอนนั้นก็ยังลดปุ๋ยห่างๆได้นะครับสิบวันหนึ่งครั้งก็ได้นะครับผม จากนั้นเมื่อประมาณสักอายุสองเดือนนะครับนี่ก็จะสูงยาวใหญ่เลยนะครับผม ลูกไก่ชอบมานอนนะครับ ทั้งลูกไก่แม่ไก่อยู่ใต้ร่มไผ่นะครับผม ดูลักษณะของ ถุงนะครับผมก็คือถุงที่ผมใช้นี่นะครับผม ผมใช้ถุงสามคูณเจ็ดบ้างนะครับแล้วก็มีสามคูณแปดบ้างนะครับ อ่านี่ดูรากนะครับผมรากเดินออกนอกถุงนะครับผมส่วนดูยอดนะครับผม ยอดของเขาก็ยังไม่ยาวนะครับซึ่งลักษณะนี้ เราสามารถปลูกได้แล้วนะครับผมติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือรากกำลังเดินนะครับผมไม่ลง ยังยังไม่ได้ลงดินนะครับผมดูด้านล่างนะครับ แต่รากจะออกด้านข้างแทนนะครับผม ดูถุงนี้ก็เหมือนกันครับ ดูยอดของเขานี่ครับผมนิดเดียวเองครับผมแต่ว่ารากเข้าไปแล้วนะครับผม คือลักษณะของไผ่นะครับก็คือเขาจะ ต้องอยู่กลางแดดนะครับผมในตอนที่เราชำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแรกๆในสิบวันแรกก็คือควรอยู่ในสแลมนะครับแต่พอหลังจากนั้นคือเมื่อแตกยอดเราสามารถเปิดโล่งได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้น้ำถ้าเกิดเราใช้แกบเป็นแกบดำนะครับผม เราต้องให้น้ำทุกวันนะครับผมถ้าเกิดฝนไม่ตกเพราะว่าแกบดำค่อนข้าง จะไม่ไม่ได้เก็บน้ำนานนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเราใช้ขุยมะพร้าวนะครับผม เราก็เว้นได้นะครับ สามสี่ วันลดหนึ่งครั้งได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูขุยมะพร้าวกันบ้างนะครับผมผมทดลองด้วยการชำด้วยขุยมะพร้าวด้วยนะครับผม อันนี้ก็ลักษณะของขุยมะพร้าวละเอียดครับผมแต่ว่าตอนที่เราใส่ถุงค่อนข้างใส่ยากกว่าแกบดำนะครับก็คือเราต้องแช่จน ขุยมะพร้าวเปียกชุ่มนะครับแล้วก็ค่อย จับอัดเข้าไปนะครับผมเพราะว่าจะทำให้ถุงแน่นนะครับผมรูปทรงของถุงก็จะกลมสวยนะครับผมอันนี้ก็เขาก็ลากเดิน ลักษณะเดียวกันดูยอดนะครับผม ยอดก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่รากเดินนะครับอย่างนี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับ ดูตรงนี้บ้างครับ อันนี้คือเดือนกว่าแล้วนะครับผม เขาก็จะแตกกิ่งกระโดงนะครับ ก็จะมีรุ่นทั้งที่ใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็แกบดำนะครับผม ผมทำสิ่งนี้เพื่อทดลองดูว่าอะไรดีกว่า อะไรเสียกว่ากันนะครับผม ซึ่งทั้งสองอย่างก็ใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเอาความรวดเร็วในการใส่ก็คือใช้แกบดำนะครับ ใส่ได้รวดเร็วกว่านะครับผม เพราะว่าเราใส่แล้วเรากระทุ้งกดมันจะแน่นกว่ากันนะครับผม แต่ถ้าเกิดขุยมะพร้าวพอเรากดแล้วเขาก็จะเด้งไปเด้งมานะครับผม นี่ครับ ที่ไหนมีแกบดำไก่ชอบครับ นอนกันเป็นกลุ่มเลยครับ ก็ขอจบคลิปการแนะนำทำกิ่งพันธุ์ไผ่ตงอินโดจีนเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ